อันนี้พึ่งมากขึ้นอันนี้บ่
เพิ่งมาลางานเขามาพ่อบอดจอดรถลงพอดี้
ปาดเอาโอ
ของฝากเขามาแล้วใส่ดิ
ปาดผมก็จะปาดมันก็นั่นโอ้นั่นเห็นบ่นั่นโอ้เขาท่าแต่ว่า
ลาพักผ่อน 3 มื้อมา
โอ้ว่ามันสอสอบัดนี้
โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับปังเฮงเฮงปังปังฝากน้ำครับ
ปาดตัว
ครับ
อันนี้คือ
สอหนุ่มทะเบียนครับ JO1
ไหนมึงเออเนี่ยเอา
Official
มึงดูหน้าโปรไฟล์มึง เออมาหอดโดนไปก่อน
ได้วัง15นาที รับอีพ่อแหลมผ่านนาโดมอีพ่อแหลมหากองท้ายพ่อผมเลยเอาขึ้นรถมานำไปส่งแล้ว
เอาขึ้นรถมาสันว่า
พา กับว่าแหงแม่นุ่ยให้เอาเจ้าโทรหาผู้นั้นผู้นี้กันนะที่แรกโทรหาไอ้ พี่แป๋วพี่แป๋วว่าก็ว่าหูจัก
แม่หมูจะเอาเสียผาเก่ามาบ่เนาะมันต่อเนื่องกันบ่
เลยถามว่าพ่อเข้ามาเสือผ้าเก่านี่ เก่าเก็บในตู้ให้มันเก่ามือแรกผมเลยบอก
อ่า
เก่ามือแรกอยู่ลูกว่าซั่นที่ว่าแม่นพ่อเข้าใจว่าเป็นเก่าอัน เก่ามืออัน เก่าเก็บในตู้ซั่นดอก
เอากดเขาเห็นพี่น้องเมืองนั่นคนติดตามเท่าได้แล้ว คนตะเฮ็ดแม่นบ่
ร้อย หัวเตะ
ได้จักคลิปแล้ว
ป้ายแดงเลยครับบ่เคยสนใจโซเชียลพอดีไปเรียนน้ำบอดเนี่ย 183ไม่ป้ายแดงแท้ๆได้ครับนี่
นี่ เอาครับ สอนี่หรือสอหรือสอ
สอซื้อผมครับซื้อสอ
เออซื้อสอ
ซื้อสอ
หัวหน้าสออยู่สำนักงานเอื้อน
เออ นี่ครับนี่
นุ่มทะเบียนครับ อยู่สำนักทะเบียน
ฝากติดตามสอหนุ่มทะเบียน
อ่า
JO1 Official ครับพี่น้องครับตอนนี้183แล้วเปิดไม่จาก
ไม่ป้ายแดงเลยครับ
หลังจากมื้อนั้นเล่นบ่
แมนครับเพิ่งเปิดวันอาทิตย์พร้อมเพิ่งลงคลิปวันอาทิตย์
โอ้
คลิปก็เอาคลิปของอบรมเขาลงครับมื้อ
นี่
อ่า
นี้ก็เลยลางานมา
นั่น นี่โอ้
เป็น
หาบอส
เริ่มแล้ว
ช็อตๆไปบรรยายไป
ช็อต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 ครับ
เขาทำได้
อ่า
เราทำได้ครับ
อ่า
นี่เขาทำได้เราทำได้
เป็น FC ขอบตาดำน้ำ
โอ
ก่อน้ที่พี่นิกกี้จะมานี่แหละ
ขอบคุณหลายๆครับอ่า
ครับ
นี่แต่เรียกว่ามาถึงทางแล้วทั้งปลูกทั้งปก
อ่า
ครับ
เนี่ยทำอย่างต่อเนื่องทำอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
นี่ช่องใหม่ๆคนเบิ่งหลักร้อยนี่ว้าแต่เป็นผมแต่ใหม่ๆเนาะโอ้โห
แต่เบื้องรถ
บัด
โคตรตื่นเต้นน่ะ
คน เอานี่ผมลงคลิปว่า สุดอึ้งมือที่
อ่าอ่าอ่า
จะมาเศร้าของเฮา มีช็อกแทบช็อกสองอันนะครับคือช็อกแรกคือ วิ
อืม
ว นักแบดมินตันเฮาได้เหรียญเงินนะครับ
อืม
เจอกัน
ช็อก
นี่
โอ้
ที่สองเนี่ยผมเปิดเนี่ยผมได้130
เห็นบ่ อ่า
นี่กับพ่อนี่เด้นี่ก็ได้
เนี่ยคือจังที่เราเว้าเห็นบ่เราก็คือแม่คือเราต้องอิงสถานการณ์ที่ยังเป็นกระแสอยู่โอลิมปิก
แม่น ครับเพราะว่า
นี่เราเอาไปเว้าแม่บอสเห็นบ่
ผมเอาพี่นิกกี้เนี่ยเป็นไอดอลเพราะว่าผมมีงานประจำเหมือนกันแม่นบ่ล่ะเศร้าคิดว่าสิว่าเรื่องเขาที่บอสบอกว่า
อ่า บู๊ยขอบคุณหลายๆครับ แม่นครับ อืม
งานเนี่ยเราหนึ่งคนต้องมีสองงานไม่ใช่ว่ามี
อ่า
นี่ทักมาแล้วนะอามลูก
งานเดียว
เพิ่น
ไส้พอดับสอ
นั่น
บอสครับเรียนค่าเรียนเท่าไหร่เนาะครับนี่
ปฐมบันเทิงศิลป์
วันนี้หลายคณะได้รอบนี้ก็หลายคณะนี่
บานี้ อ้ายไส้ผมเมื่อแรกที่ตามมาเป็นเจ้าของร้าน เสื้อผ้าใหญ่ในสารคามเมื่อกี้เมียมาเรียน
อืม
เลยบอกถามผมว่าสอถามให้อ้ายในเด้อ
อืม
รุ่นสองบอสสิเปิดเมื่อใดก็เลยได้เห็นบอสโพสแล้ว
อืม อืม
น่ะ
นะครับเพิ่นเป็นเจ้าของร้านเสื้อกีฬามื้อแรกนี่เพิ่นสิพาแฟนเพิ่นเข้ามาตามสมทบมาแรกๆเพิ่นปิดร้านแล้วเ
อืม อืม นั่น
โอ้นั่นมากอะ
พิ่นอยู่ในเมืองสารคามครับ แฟนเพิ่นพี่ปินปากตามมาเด้อพี่ปินเด้อ
นั่น
ครับอันนี้ผู้นี้ก็โอนมาเรียบร้อยแล้วนี่คุณบอมพนิดา
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ตามจำนวนเราก็ดึงเขาคุ้มเลยเจอกันวันที่ 24ครับ
ครับ ฝากด้วยครับเด้อทีมงาน JO 1เฮา บอสนะครับ ซึ่งนะครับเพิ่นบ่แม่นอาจารย์
อืม
แต่ด้วยประสบการณ์จริงเพิ่นถ่ายทอดมายิ่งกว่าอาจารย์ที่ผ่านมีใบปริญญา
อืม
โอ
การันตี
โอ้
้
อ้าวอันนี้
แม่นบ่ปานนั้นดอกนะลังเทียอื่น
เบิ้ง ไม่ที่จริงบอสผมบ่กล้าออกหน้ากล้อง
แทบช็อกต้องตะลึง อ่า
หนึ่งตัวตนตัวเองคือเป็น
นี่
พิธีกรเป็นวิทยากรของอำเภอของจังหวัดนะ
ฟังมาแล้วพระเอกเฮา
อ่า
ฟังน้ำกันเฮานี่
แต่บ่กล้า
เอาได้ความรู้อะไรอีกเอาพูดมาเลย
ที่ เอา
อ่า
หลังจากที่อันนี้คนที่บ่ทันได้เข้าคอร์สเนาะตอนนี้
แมนครับ
หลายคนแล้วครับขนาดยา
เอาพ่อยังไงดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ยจี ส่งคนมา6คน
อืม อันที่เพิ่นโพสต์ว่า
แล้วตอนนี้ยืนยันมาอันผมยิงบ่แม่นยังนี่
พิมพ์อีกที
พี่น้อง โอนมาเรียบร้อยนี่กำลังสิ
เบิ่งมือ
ครับ
ครับเอาต่อ
อ้าวตอนเนาะครับ
ได้อะไรบ้าง
คือนะครับเมื่อวันที่3นะครับ
อืม
ไปผมไปค้นที่ ได้รหัส JO90 ติดหน้าอก
อืม
โอนมาทางบอสแล้ว
อืม
ทั
ครับ
กไปกับบอสตอบไม่มันเหลืออยู่8ที่นั่ง7ที่นั่ง4ที่นั่งเบิ้ง
อ่า
ว่าข่อยสิท่านบ่เนาะ
อืม
อ่า
โทรไปฮอดมหาลัยได้บอส
อูป้า
โทรเบอร์043น่ะเพิ่นว่าให้ส่งเมลส่งซื้อไปเลยแล้วก็ walk in เข้ามาพอดีบอสตอบกลับมา ที่บอกว่าให้น้องเขา inbox เข้าไปตอนนั้นเขาได้มีฮอดเฟซให้ผมนะให้น้องสมัครให้ที่นี่ก็บอกว่าพี่เขาไม่มีประสบการณ์เลยนะบอสนั่นล่ะ
อ่า
ได้รับ แล้วก็หนึ่ง เป็นพื้นฐานนี่ก็คือเป็นพิธีกรวิทยากรของอำเภอไปพิธีกรงานกาชาดจังหวัดที่ไป แต่ว่าหลังไม่ว่าหลังกล้องยังสีคือพ่อเอกเนี่ยแหละที่แรก
อืม
YouTube เบอร์เงียบนะพ่อ ผมก็
เดี๋ยวจังไปพ่อเอกเอาเจ้าก่อน
นั่นแหละผมก็เลยมาได้
นี่เดี๋ยว
เสื้อไผ่เสื้อไผ่
นี่
คำแนะนำจากบอสนะครับเมื่อนั้น
ครับ
อย่าอายนะครับกล้าเขาทำได้เราทำได้
นั่น นี่
นี่นะครับ
ไหนล่ะ
นะครับก็เลย